10 นิ้วประนมก้มกราบดีดี ขอบคุณมิตรรักไมตรี ที่ท่านหยิบยื่นเรื่อยมา ให้ความชื่นชอบ แรงใจมอบให้เรื่อยมา วันนี้เทยไทยสัญญา จะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุขคนเด้อค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินอีกแล้วจ้าแล้วจ้า ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกทุกท่านนะคะ ที่ให้แรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจสนับสนุนกันเรื่อยมา จนครบ 1,000 ซับสไครบ์กับครบ 4,000 ชั่วโมงผ่านไปด้วยดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็รอผลรอประเมินกันต่อไปในอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงว่าจะเปิดสร้างรายได้หรือว่าจะมีหนังขายยาเข้าหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณทุกทุกคนนะคะ ที่ช่วยเป็นแรงใจให้กันให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็มานั่งขอบคุณนิดหนึ่งนะคะ มาพูดจาทักทายค่ะ พอเราไม่ได้ขึ้นเวทีเราก็รู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนนะคะ คิดถึงตอนโตโต้ขึ้นเวทีมื้อละ 2 3 4 ชั่วโมงเนาะค่ะ นั่งเว้าม้อยหอยสังเว้าพุ่นเว้าพี้ตำหน้าตำหลัง ร้องเพลงแด่เต้นแด่กะโปกโลกเลกเฮฮาไปเนาะค่ะ จังใดก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นุ่งๆ ทุกทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมาจนได้พอได้ฮอดวันนี้ค่ะ ได้ผ่านมาแล้วด้วยดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเหนื่อยนะคะ ทุกคนก็คงเหนื่อยเหมือนกันหมดนะคะ เหนื่อยได้ท้อได้แต่เราก็อย่าถอย อย่างน้อยอย่างโตโต้เองก็คือว่าเหมือนเราชนะใจตัวเองได้นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจในระดับหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราตั้งใจอยากจะทำให้สำเร็จ แล้วเราก็สำเร็จตรงนี้ วันข้างหน้าจะมีรายได้ไม่มีรายได้ก็ว่ากันไป อย่างน้อยเราก็มีช่องไว้มีของตัวเองไว้อย่างหนึ่งเนาะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แล้วแต่เวลาของแต่ละคนบางคนมีเวลาน้อยก็ไปเรื่อยๆ ไปด้วยความสนุกบ้าง เหนื่อยบ้างท้อบ้างปวดหัวปวดประสาทบ้างครับพี่น้องคะแต่เราก็ทำไปเนาะค่ะอย่างโตโต้ช่วงเมื่อกี้ 3 4 5 เดือนที่แล้วมาเวลาเยอะ ก็เลยทั้งเช้าสายบ่ายเย็นส่วนมาก แต่เสาร์อาทิตย์ก็จะแบ่งสรรปันเวลาให้แฟนด้วยอะไรด้วยเนาะค่ะ ฝรั่งเราก็สำคัญแฟนเราเราก็สำคัญแบ่งสรรปันเวลาให้ถูก ไม่ว่าลูกว่าผัวว่าใครก็แล้วแต่ค่ะมาทำตรงนี้รู้อยู่ค่ะว่างานมันเยอะเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ให้กำลังใจตัวเองใจสำคัญความขยัน ความมุ่งมั่น พรสวรรค์พรแสวงผสมประสานกันไป แล้วค่อยว่ากันไปนะคะ ใหม่ๆเราก็ลองผิดลองถูกคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปเต้นคลิปร้อง เราก็ว่ากันไปด้วยความถนัดของตัวเราและก็เป็นตัวของตัวเราคอนเทนต์ของเราเราคิดขึ้นมาเองนะคะก๊อปปี้คนอื่นเราอยู่ได้ไม่นานเป็นตัวของเราเราอยู่ได้นาน เราอย่าเพิ่งคิดเยอะถ้าน้องๆนุ่งๆคนไหนไม่ผ่าน อันไหนพอปล่อยออกไปคลิปอันนี้จะมีคนดูไหมไม่มีมีหรือไม่มีเราปล่อยไปก่อน เพราะเรามีเหมือนเราส่งการบ้านครูนะคะ เจ้านายเราอยากให้เราเสมอต้นเสมอปลาย เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมลงคลิปนะคะ จะสั้นจะยาวว่ากันไปถ้าน้องใหม่หน่อยก็คลิป short ด้วย 1 นาทีไม่ถึง 1 นาทีผสมกับคลิป 2-3 นาที 5 นาทีไป หลากหลายอย่างผสมประสานกันไปค่ะ ลองผิดลองถูกพอจับจุดได้อีกหน่อยเราก็รู้เองว่าเราจะไปในทิศทางไหน ขนาดคนพูดอยู่นี่ก็ยังจับจุดไม่ถูกนะคะ อยากตลกด้วยอยากร้องเพลงอยากเต้นอยากกินอยากเที่ยวอยากทำหลากหลายอย่าง เพราะฉะนั้นในช่องของโตโต้ก็คงจะเป็นซัมปะปีนะคะพี่น้องคือผสมประสานกันไป อาจจะมี talk บ้างนะคะ เรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา talk เรื่องการใช้ชีวิตในเนเธอร์แลนด์บ้าง การทำกับข้าวกินข้าวบ้าง การไปเที่ยวบ้าง คือว่าเห็นอะไรเราก็ถ่ายไป เพราะเราเป็นคนชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เพลงที่ร้องขึ้นตอนต้นคลิปนั่นคือแต่งเองนะคะ ทุกคนขาแต่งให้ FC เก่า FC ใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกทุกคนนะคะ ที่เคยให้กำลังใจกันมานะคะ วันข้างหน้าก็คงจะขึ้นไลฟ์สดขึ้นเวทีเหมือนเดิมนะคะ วันต่อไปก็ต้องขึ้นหาเหรียญหาอะไรขึ้นขอบคุณขึ้นพูดคุยเก็บนู่นเก็บนี่ในบ้านพี่ยูอีกรอบก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันในสเต็ปต่อต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะยังไงก็สู้สู้ไปด้วยกันค่ะ น้องๆนุ่งๆรุ่นหลังก็สู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าท้ออย่าถอยแล้วกันค่ะทำไปให้ตัวเองมีความสุขและมีความสนุกสนานในการทำด้วยนะคะ วันนี้ก็คือคลิปนี้ก็คือจะมาขอบคุณนะคะ 1,000 subscribe ที่ผ่านมา แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงที่ได้เต็มนะคะ 2-3 วันแล้วล่ะค่ะที่ได้เต็มนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่าน มีช่องดังๆ ปังๆ เป็นยูทูบเบอร์กันในเร็ววันนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ